สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้มาอัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่กันนั่นเองนะครับเกมมือถือที่เราจะมาอัปเดตกันในวันนี้ก็คือในส่วนของเกมที่ชื่อว่า CarX Drift Racing 3 นั่นเองนะครับโดยเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแข่งรถค่ายเดียวกับ CarX Street เนาะแต่เกมนี้นะครับจะมาในการแข่งรถแบบ drift ในสนามต่างๆเนาะท่านผู้ชมครับมาพร้อมกราฟิกอลังการงานสร้างเลยนะครับคือเกม CarX Drift Racing นะครับเขามีภาค 1 ภาค 2 มาก่อนหน้านี้นะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะเปิดในส่วนของตัว CarX Drift Racing 3 ในภาคที่ 3 แล้วนั่นเอง โดยในภาคนี้นะครับก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของตัวกราฟิกของตัวเกมนะครับแล้วก็ระบบการแข่งขันต่างๆเนาะในส่วนของการปลดล็อกรถที่มากขึ้นนะครับการปรับแต่งรถที่เพิ่มเติมขึ้นหรืออะไรแบบนี้ภายในเกมด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับโดยเกมนี้นะครับมีกำหนดเปิดให้บริการวันที่ 5 ธันวาคมนี้นะครับใครที่เคยติดตาม CarX Street มาก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะวันที่ 3 ธันวาแม่งอาจจะประกาศเลื่อนก็ได้นะเพราะว่าค่ายนี้ใครตาม CarX Street ตั้งแต่ปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะเปิดให้บริการใน Android ใน iOS อะไรแบบนี้นะครับก็มีการเลื่อนมาหลายรอบนะครับหวังว่าครั้งนี้นะครับ CarX Drift Racing 3 นะครับน่าจะไม่มีปัญหาในการเลื่อนหรืออะไรแบบนี้นะเพราะว่าเป็นภาคที่ 3 ของค่ายเกมเขาแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับโดยเกมนี้ก็จะเปิดให้บริการทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะเฝ้ารอคอยนั่นเองท่านผู้ชมใครที่ชอบข่าวสารเกมมือถือแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับอยากจะให้ไปหาข่าวตัวไหนมาแนะนำหรือว่าอยากจะทราบข่าวเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปข่าวให้นะไม่ว่าจะเป็นพวก ARK ที่ทำไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Rush Mobile นะครับเป็นเกมที่หลายคนก็เฝ้ารออยู่นะก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ